มีทุกอย่างอยู่ร่วมกันมันก็เลย ไม่ต้องอะไรมาก เนื้อหาก็เข้มข้นล้างบัญญัติที่เป็นบัญญัติก็ล้างมาสมมุติอะไรขึ้นมาก็ล้างในสมมุตินั้นไปด้วยอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ค้างอะไร ไม่ค้างอะไรให้สังสารวัฏตอนนี้มหาบารมีทุกองค์ก็มาโปรดสัตว์ทั้งนั้น แต่ว่าองค์ไหนมันจะมีอนุสัยตกค้างบ้างแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาไง แต่นี้ก็กลั่นกรองบัญญัติที่มันล้างบัญญัติอย่างเดียว สิ่งที่ไม่เอาตัวไม่เอาเองเงี้ยสิ่งที่ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง มันจะเป็นมหากรุณาเหมือนกันไป มันจะเป็นเนื้อหามหากรุณาเหมือนกันไปไม่มีใครเป็นอะไรไม่มีใครต้องโปรดใครไม่มีใครต้องอะไรอะไรอะไรเพราะมันไม่ใช่อะไรตั้งแต่อะไรไง ดั้งเดิมแท้เราต้องกลับสู่ความดั้งเดิมแท้ดั้งเดิมแท้ที่มันไม่ใช่อะไรอยู่แล้ว ดังนั้นการอุปโลกอะไรมามันก็ต้องล้างในการอุปโลกด้วยมันถึงจะหมดจด มันจะได้ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้สังสารวัฏ เพราะตอนนี้มันเยอะ หลากหลายลัทธินิกายคติทิฏฐิมันตกค้างมันเยอะไงในสังสารวัฏเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ก็ถ้าเราแบบทำงานอยู่กับเพื่อนร่วมงานอ่ะ บางที ยากนะ
ทำงานก็ไม่เกี่ยวกับงานไปเลยเพราะงานยังไงก็คือกรรมเราเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นพฤติกรรมเป็นอนุสัยกรรมวิบากที่มันเคยปรากฏขึ้นมาเขาก็จะมีอารมณ์ของเขาแต่เราไม่ได้สนใจ
อ๋อ เขาจะมีอารมณ์ทีนี้เราก็
มีอันนั้นอันนี้เกิดนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้เราทะลุทะลวงผ่านอย่างเดียวไม่ต้องไปมองงั้นมันจะชน
ชนกันบางทีก็ชนบางทีก็แบบเราก็แบบอยู่ไปอะไรประมาณนี้นะทีนี้บางทีแต่นักเรียนฉลาดคนหนึ่งฉลาดเขาก็มองเป็นนะว่า คุณครูไม่เหมือนใคร ว่าทำไมคุณครูไม่เหมือนใครแล้วคนอื่นก็ไม่ เหมือนไม่ค่อยชอบคุณครูเพราะคุณครูไม่เหมือนใครน่ะ
คือเราก็สนใจมากไม่ได้อยู่กับสังคมสังสารวัฏ
ค่ะ
คือตัวสนใจใช้ไม่ได้ในการโปรดสัตว์
ค่ะ
โปรดสัตว์ต้องนอกเหนือกรรมอนุสัยสังสารวัฏสรรพสัตว์ สัตว์ก็ไม่ใช่สัตว์เองอ่ะนิสัยก็ไม่ใช่นิสัยเองอ่ะ แล้วเขาจะเป็นนิสัยอะไรใช่ไหมล่ะถ้าเราล้างในส่วนนี้ได้เราก็จะโอ้มันก็ไม่ใช่นิสัยจริงๆมันก็แค่เป็นพฤติกรรมวิบากที่มันปรากฏแล้วก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไป แต่ถ้าเรามัวแต่นิสัยมันก็จะชนกับนิสัยคนไง
อ๋อถ้าเรา
ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจชอบใจไม่ชอบใจถูกใจไม่ถูกใจอย่างเงี้ย มันระคายเคืองมันกระทบแล้วมันระคายเคืองมันจะเกิดเวทนา แล้วมันจะอยู่ร่วมกันยากแต่ทุกคนมันเป็นแค่เคารพคุณซึ่งกันในการอาศัยร่วมกัน เกื้อกูลกันทำงานร่วมกันก็แบบแล้วแล้วไป ไม่ถือสาไม่ถือเยื่อใย ว่าใครดีใครไม่ดีใครชั่วใครไม่ชั่วฉันดีกว่าเธอดีกว่าเธอชั่วกว่าฉันชั่วกว่าก็ไม่มีไปไงเพราะมันไม่ใช่ตัวมันเองตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปนั่งมองใครเป็นอะไรหรอก <laughs> มันจะดิ่งกว่าแล้วแล้วไปแต่ก่อนท่านก็สอนให้แล้วแล้วไปใช่ไหมล่ะ แล้วแล้วไปมันเป็นแค่อริยะไงแต่อันนี้ยิ่งกว่าเนื้อหาอริยะ ไม่ใช่ตรงอริยะหรือปุถุชนไปเลยคือไม่ต้องไปแยกเลยนิพพานกับสังสารวัฏสิ่งเดียวกันมหากรุณาเหมือนกันไป แม้มันจะมีนิสัยแม้มันจะมีกรรมวิบากแม้มันจะมีสังคมที่ต้องร่วมอยู่อาศัยก็ไม่เป็นไร ท่ามกลางไปเนื้อหาที่ฟังมันจบตามนั้นก็คือเนื้อหาบวชหมด การบวชก็นอกเหนือรูปแบบนอกเหนือความเป็นศาสนานอกเหนือในความเป็นความลัทธิใดๆทั้งหมด คือเป็นแค่ที่พึ่งพึ่งชั่วคราวแล้วก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไป แต่การกระทบมันก็มี มันเป็นเรื่องวิบากเนาะมันเลี่ยงไม่ได้มันการเกิดจากกรรมอดีต ที่มันปรุงแต่งกันมา เคยทำกันไปเคยทำกันมาเคยว่ากันไปเคยว่ากันมาจนกว่าคนหนึ่งจะ ซะเองเลยนะหยุดซะเองในตัวหยุดเองไงแต่ไม่ใช่พยายามจะหยุดตัวเองนะเพราะถ้าพยายามหยุดตัวเองก็ความไปกดดันตัวเองอีก ต้องทำให้ได้ต้องหยุดให้ได้ต้องอโหสิให้ได้ต้องตัดให้ได้ต้องวางให้ได้ให้ละให้ได้นี่คือ อริยวิถี ก็เป็นนิสัยใหม่ไงต้องมาคอยปลงคอยวางคอยปลงคอยวาง <laughs> คอยปลงคอยวางคอยตัดคอยละคอยวางเงี้ยคอยทำให้ตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยเนี่ยก็ตัวเป็นภาระอยู่ อันนี้ก็ยิ่งกว่าดีไม่ดีไปเลย ยิ่งกว่าตัดก็ไม่ตัดไปเลยไง เพราะดั้งเดิมแท้มันไม่เกี่ยวกับละหรือไม่ละไม่เกี่ยวกับตัดหรือไม่ตัด ตัดก็ไม่เกี่ยว ไม่ตัดก็ไม่เกี่ยว ดังนั้นใครที่เขาไม่ตัดเขาไม่วางเขาไม่ปลงไม่วางเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปวิจารณ์อะไร <laughs> ก็เป็นเรื่องของวิบาก เนี่ยพวกที่คอยละละละก็ว่าไอ้นี่ไม่ละ ไอ้พวกคอยตัดตัดไอ้นี่ว่าไม่ค่อยรู้จักตัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงมันจะไม่ขัดแย้งกับ ความเป็นปุถุชน เพราะความเป็นปุถุชนจริงๆไม่มีไงมันมีแต่ความดันทุรังของตัณหา ที่มันพยายามจะเป็นอย่างนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้อยู่ตลอด ดังนั้นก็เราก็ลื่นไหลไปตามสังสารวัฏปรับ สอดคล้องไปกับสังสารวัฏงั้นองค์มหาบารมีองค์คุณจะแยกย่อยมาไม่รู้กี่ศาสนา เนาะแต่ก็ให้คำสอนไง คำสอนที่จะพอให้วางกับคนกลุ่มนั้นให้พอได้ผ่อนคลายซอฟให้ในนิสัยในใจคอในกรรมวิบากต่างๆแค่นั้นเอง ไม่ได้มี เนื้อหาที่มันจะขัดแย้งอะไรกับ สังคมในกลุ่มนั้นๆหรอกแค่นั้นเอง ก็เลยแบ่งภาคมากมายการแบ่งภาคก็คือด้วยมหากรุณาแค่นั้นเองไม่ใช่โพธิสัตว์ก็ไม่ต้องมีปณิธานที่จะโปรดสัตว์แบบไหนอีก เป็นมหากรุณาเหมือนกันไปอย่างเงี้ยอันต่อไปมันจะได้ไม่มีพุทธันดรไง ถูกไหม ทำไมมันต้องมีพุทธันดรเพราะมันตั้งเอานี่แหละ ตั้งเอาบารมีอย่างนั้นตั้งเอาตรัสรู้แบบนั้นตั้งเอาในการเป็นอย่างนั้นแบบนี้มันก็เลยมีพุทธันดรเป็นขั้นเป็นขั้นไป ต่อไปมันจะได้โปรดได้ตลอดกาลเหมือนกันไปเลย ไม่วันได้แยกย่อยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีแล้ว ไม่มี step ขั้น แต่ถ้ายังมี step ขั้นคือทิฏฐิ เป็นขั้นของทิฏฐิ จิตอย่างนั้นจิตอย่างนี้ ภูมิอย่างนั้นภูมิอย่างนี้กายแบบนั้นกายแบบนี้เนี่ยมันเป็นทิฏฐิ ปรุงแต่งที่ทำให้เกิดกรรมเนี่ยเราก็ต้องยิ่งกว่ากรรมไปเลย เราไปจะได้อยู่สังคมแบบสบายยิ่งกว่าสบายอีกไม่มีขัดแย้งหรอกเพราะมันก็สังคมก็คือสังคมของกรรม <laughs> ก็ไม่กี่ปีก็หมดแล้วนี่
แต่ก็เยอะเหมือนกัน6 ปี
คือถ้าเราท่ามกลางทำงานแบบให้ทำงานแบบเป็นผู้ให้ผู้เสียสละไปเกื้อกูลไปในการที่จะจบพร้อมกับงานไปเนี่ยถ้าเราทำงานไปแล้วก็ดับล้างไปพร้อมกับงานเนี่ยมันก็จะไม่มีภาระ เราก็จะไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือต้องทนต้องฝืนอะไร ก็ทำไปแบบแล้วๆไปในตัวงานเองเงี้ยจบแล้วก็แล้วในจบเอง <laughs> ไม่ใช่จบพรุ่งนี้ก็ไม่จบอีกแล้ว จบแล้วก็คือแล้วเลยแล้วเลยแล้วเลยในตัวมันเองตลอดเงี้ยอันนี้ก็ลุล่วงผ่านตลอดนั่นก็เลยเนื้อหาในการคลายตัวมันเองตลอด จะไม่มีอะไรขัดค้างไว้ในใจ ไม่ใช่เกษียณแล้วก็ยังค้างอยู่บางคนอ่ะ <laughs> ไม่แล้ว <laughs> เกษียณแล้วต้องล้างแล้วในการเกษียณเองงานอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วก็ต้องผ่านในงานเอง แล้วมันจะไม่มีผลงาน เนี่ยเขาเรียกทำทิ้งจริงๆทำงานก็ทำงานทิ้งจริงๆโอ้พ่อบ้าน <laughs> สาธุพระคุณ
แล้ว